สปอยล์นิยายจีนโบราณเรื่องเกิดใหม่ในร่างพระชายาผู้ร้ายกาจที่เขารังเกียจ บทที่ สิบสอง นางเอกถูกฉางอ๋องลากไปดูที่ดินที่กุ้ยเฟยอยากซื้อเพิ่ม และไปตรวจดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตของที่ดินที่มีอยู่ถึงสองวันเต็มๆจนปลีกตัวไปไหนไม่ได้ ซึ่งเธอไม่เข้าใจว่าเขาจะหนีบเธอมาลำบากด้วยทำไม พอตกดึกนางเอกไปขอแยกห้องนอน ฉางอ๋องก็อ้างว่าทำไมต้องไปสร้างความลำบากให้บ่าวไพร่ต้องมานั่งทำความสะอาดอะไรมากมาย ทั้งๆที่พวกเขาจะอยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น สุดท้ายนางเอกก็เลยต้องทนนอนอยู่กับฉางอ๋องต่อไป แต่วันถัดมา ฉางอ๋องก็มีเวลาว่างมากพอที่จะพานางเอกเขาไปเที่ยวเล่นในเมือง ทำให้นางเอกร่าเริงเบิกบานระริกระรี เดินควงนางกำนัลคนสนิทเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ ช้อปปิ้งแบบกระหน่ำ summer sale ไปครึ่งวัน จนฉางอ๋องนึกทึ่งว่าผู้หญิงสามารถเดินถึกเดินทนขนาดนี้ได้ยังไงหลังจากเดินจนเมื่อยแล้ว นางเอกก็คิดจะแวะไปนั่งหาอะไรกินที่เหลาอาหารแถวนั้น ก็เลยเดินเข้าไปในเหลา แต่ตรงประตูทางเข้า เธอเดินสวนผู้ชายคนหนึ่ง และผู้ชายคนนั้นก็ทักเธอว่าปิ่นบนหัวของเธอซื้อมาจากร้านไหน ทำไมเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนางเอกที่เพิ่งจะได้เจอคนตาถึงที่รู้จักให้ความสนใจเครื่องประดับเพชรชุดแรกที่เธอออกแบบมา และเพชรที่เธอใช้ ก็เจียระไนแบบสมัยใหม่ตามมาตรฐานสากลที่ได้รับความนิยมที่สุด เรียกว่า Brilliant Cut ซึ่งคนในยุคนี้ไม่รู้จักแน่นอน ก็ยิ้มอย่างยินดี เลยตอบไปว่าเป็นปิ่นจากร้านของเธอเองผู้ชายคนนั้นเลยแนะนำตัวเองว่าชื่อเกาจิ้ง เป็นเจ้าของร้านเครื่องประดับร้านหนึ่งในเมืองเสียนหยาง ซึ่งพอเขาแนะนำตัวแล้ว นางเอกก็บอกไปว่าเธอเพิ่งจะไปช็อปกำไลหยกจากร้านของเขาเมื่อกี้นี่เอง ต่างคนเลยต่างชื่นชมในสินค้าของอีกฝ่าย แต่อยู่ดีๆ ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระด้างกระด้างของฉางอ๋องที่พุ่งสอดเข้ามาว่า มายืนขวางประตูชาวบ้านอยู่ทำไม นางเอกกับเกาจิ้งหันไปมองพร้อมกัน เกาจิ้งเลยขออภัยที่ตัวเองมายืนขวางร้านคนอื่นอยู่จริงๆ และหันไปชวนนางเอกกินข้าวแทน เพื่อจะได้เจรจาพูดคุยเรื่องเครื่องประดับเพชรต่อ แต่ดันโดนฉางอ๋องสอดปากตอบแทนนางเอกอีกแล้วว่า อันนี้คงไม่ได้ เพราะสามีของนางไม่อนุญาต เกาจิ้งดูอึ้งอึ้งไป นางเอกเลยบอกว่า งั้นพรุ่งนี้ เธอจะไปหาเขาที่ร้านเอง จะได้เจรจากันต่อ ซึ่งเกาจิ้งก็ตกลง และขอตัวกลับไปก่อน เพราะกลัวจะโดนสามีหน้าบูดของนางเอกกินหัวเข้าไป พอเหลือแค่นางเอกกับฉางอ๋อง เขาก็ถามเหมือนกับจะหาเรื่องว่ายังมีเรื่องอะไรให้เจรจากันนักกันหนา นางเอกที่หมั่นไส้ท่าทางของฉางอ๋องก็ย้อนถามไปว่า และวันนี้ฉางอ๋องเห็นอะไรที่น่าสนใจในตัวเธอบ้างหรือเปล่า ฉางอ๋องที่อยู่ดีๆก็โดนถามด้วยคำถามแปลกๆ ก็ตอบไม่ถูก นางเอกเลยบอกว่าก็เถ้าแก่เกาคนนั้นเดินสวนเธอแค่แวบเดียว ยังบอกได้เลยว่าปิ่นบนหัวเธอเป็นของดีมีราคา ถ้าไม่ให้เธอเจรจากับเถ้าแก่คนนั้น แล้วจะให้เจรจากับท่านหรือไงยะ แล้วเธอก็สะบัดหน้าเดินหนีไปเลย ปล่อยให้ฉางอ๋องยืนงงอยู่ที่เดิม นิยายรักจีนโบราณเรื่องเกิดใหม่ในร่างพระชายาผู้ร้ายกาจที่เขารังเกียจ เปิดให้อ่านแล้ววันนี้ที่เว็บอ่านนิยาย รี้ดอะไร เด็กดี ธัญวลัย และสามารถอ่านเวอร์ชั่นอีบุ๊กได้ที่ mebmarket ดอท คอม ค่ะ